วันนี้ได้ไปหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ วันนี้ได้ไปหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ
อืม
ได้ไปหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบบาท
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วได้แสนแตกวันนี้ค่ะ <laughs> แสนแตกวันนี้
แสนแตกแล้วด้วยอ่าวันแรกครูบอลเลือกสินค้าอะไรไปอะคะ
ค่ะค่ะ ก็ไฟเบอร์ เพราะว่าเป็นคนขับถ่ายยากเงี้ยค่ะ
ไฟเบอร์
ก็เอาไฟเบอร์กับคอลลาเจนค่ะ
อืม
ก็เอาโปรตัวนั้นไปแล้วเป็นโปรทางด่วน
อืม
เพราะว่าเราอยากจะทำงานง่าย เพราะว่ามันมีสคริปต์มีอะไรให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปคิดเองอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นสคริปต์
ไลน์โอเอดีไหมคะคุณครู ไลน์ โอ เอกับสคริปต์ช่วยได้เยอะปะคะ
ดีค่ะ ช่วยช่วยได้เยอะเลย คือแบบเราแค่จิ้มส่งจิ้มส่งแบบ คือแบบทำงานง่ายมากค่ะ คือแบบ
ดีใจไหมคะ
ดีใจดีใจแล้วก็ได้ทองมาแล้วด้วยนี่นี่ลืมบอก <laughs> ล้อแม็กรถ
ครูพรครูพรว่าคุ้มป่ะที่ตัดสินใจกินไฟเบอร์วันนั้นอะซื้อสินค้าไปห้าชิ้นอะคุ้มป่ะคะ
นี่คุ้มมากเลย ค่ะคุ้มมากเลยอ่ะค่ะ คุณนกคุ้มจริงๆแบบว่า ถ้าเราเอาเงินไปใช้อย่างอื่นมันน่าจะหมดไปนานแล้ว แต่อันนี้มาทำเงินให้คุณพรได้สองแสนแล้วค่ะ
เนาะ
ได้สองแสนแล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
จากการกินค่ะ จากการกินไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ทำให้มีรายได้แบบนี้คือแบบโอ้แบบโชคดีมากที่ได้มาเจอไม่งั้นคือหมดสิ้นหนทางแล้วเพราะว่าติดลบอ่ะเอากู้หนี้มาโปะหนี้ตอนนี้คือจนแบบมันห้าล้านอ่ะแต่ก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้นะคะเพิ่งไปกู้มามาโปะโปะโปะรถแต่โปะไม่หมดค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เหลืออยู่สามแสนก็น่าจะทำอันนี้น่าจะไปโปะได้อยู่ค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะ